และอย่าเอาตังไปไร่ ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ
โอ๊ยตาย
ควายไม่เลยคอกโบราณบอกอย่าเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายไหน
ตำส้ม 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 เออ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง กินตอนเช้านี่แหละ นี่เห็นไหม ส้มตำชิมก่อนเด้อ ชิมก่อนนะ อร่อย ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนะ มันจืด โอ๊ย ตาย เลือดตก จืดนิดหน่อยนะจ๊ะ จืดนิดหน่อยจ้า น้ำปลาร้า น้ำปลานะจ๊ะ ตำจ้า เดี๋ยวนะ หาอะไรมาใส่ก่อนนะ ใส่อะไรดีเอ่ย ใส่อะไรดีเอ่ย กี่นาทีละอึ๊บ ว้าวส้มตำเห็นไหม คนอีสาน เช้าส้มตำเย็นส้มตำ นี่ ดูสิดูสิ เดี๋ยวนะจ๊ะ ใจเย็นๆ นี่ ไข่เจียว ส้มตำกำลังทอดปลาเห็นไหม กำลังทอดปลา ให้ดูใกล้ไม่ได้เดี๋ยว กำลังทอดปลา ทอดปลาเห็นเปล่าคะ อันนี้ไข่เจียว ส้มตำเดี๋ยวจะไปกินให้ดูนะจ๊ะโอเคนะคะ อร่อย เอา5-4 นาทีพอเนาะโอเคค่ะ